ตายเสาร์ไม่เผาวันพุธมาอีกแล้ว บางคนก็บอกไม่เผาวันพระ มึงจะเผาวันไหนมึงก็เผาไปเถอะคนมันตายไปแล้วไม่มีผลหาอะไรเท่านั้นแหละไม่เกี่ยวกับวันเดือนปีคืน การเผาศพคนตายคนมันตายไปแล้ววันเดือนปีคืนไม่มีผลจะสวดคนมันตายไปแล้ววันเดือนปีคืนไม่มีผลจะสวดกี่วันก็ได้จะเผากี่วันได้หมดจะเก็บกี่ปีก็ได้จะเผาวันไหนก็ได้จะเผาเวลาใดก็ได้ที่มึงสะดวก เตาเผาผีมันสะดวกว่างไหมล่ะถ้ามันว่างก็เผาได้มันไม่ว่างก็เผาไม่ได้ไงมึงจะยัดเข้าไปยังไงต้องสองโลง มันใส่ได้แค่โลงเดียวมึงจะยัดเข้าไปยังไงล่ะ วันไหนมันก็ได้เท่านั้นแหละปู่กูนี่เป็นสัปเหร่อมาก่อนไม่เคยมีหาวันไหนต้องเผาไม่เผา บ้านกูนี่ทำมาหากินคนตายมาก่อนเคยขายโลงศพ ปู่กูเป็นสัปเหร่อตั้งแต่หนุ่มยันตาย กูเห็นปู่กูเผาได้ทุกวันไม่เห็นมีวันไหนห้ามก็ไม่เห็นมีใครเป็นหาอะไรครอบครัวก็มีความสุขเจริญรุ่งเรืองดีมีแต่คนมาหาให้ปู่กูเผาให้ กูเห็นมียุคนี้แหละห้ามวันนั้นห้ามวันนี้กูเห็นเมื่อก่อนเขาก็เผาก็ได้ทุกวันไม่เห็นมีปัญหาหาอะไร เหมือนวันพุธอีกแล้ววันพุธมันขายไม่ดีไงมันเลยปิดร้านพักมึงเข้าใจหรือเปล่าหลักการตลาดโอ้โห กูนี่เหมือนตึบเลย มึงรู้ไหมหลักการตลาดเนี่ยหลักสถิติของทุกร้านมึงไปหาดูได้เลยวันที่คนน้อยที่สุดเบาบางที่สุดจะประมาณวันพุธหรือวันพฤหัส มึงไปหาดูได้เลยทุกที่คนจะน้อยยอดขายจะตกที่สุดคือช่วงกลางสัปดาห์ มึงไปดูเลย ยิ่งกลางสัปดาห์แล้วเป็นกลางเดือนด้วยนะกูจะบอกให้ยิ่งยอดตก ทำไมสตาร์บัคทำโปรโมชั่นส่วนใหญ่จะอยู่วันพุธหรือพฤหัส ทำไมร้านค้าขายของต่างๆทำไมชอบทำโปรโมชั่นวันพุธ มึงไปหาดูได้เลย ก็วันพุธหลักสถิติคืออะไรคนมันไม่ค่อยซื้อของมันเป็นช่วงกลางสัปดาห์มันไม่ค่อยใช้ตังค์หลักสถิติง่ายๆมึงยังไม่เข้าใจเลยมโนเพ้อพกไปกันใหญ่ หัดอยู่กับความเป็นจริงบ้าง เนี่ยปัญหาคือมึงไม่รู้พอเวลามึงไม่รู้มึงก็คิดไปเรื่อยเปื่อย คิดเองเออเองไม่ได้รู้หาอะไรเลยไม่ได้รู้หลักความจริงอะไรเลย มึงไปถามคนขายของได้เลยวันพุธวันพฤหัสเนี่ยขายของยากกับไตหาลูกค้าไม่ค่อยมีจะเป็นวันที่ขายของได้น้อยที่สุด มึงก็มาคิดว่าวันพุธเป็นวันไม่ดีเขาห้ามเผาศพ นู่นไม่ดีนี่ไม่ดีมึงคิดเองมึงไม่ได้รู้ไงมึงไม่รู้ความจริงมึงก็คิดนั่นน่ะ มึงไปถามได้เลยอเมซอนสตาร์บัคเวลามันทำโปรมันชอบทำโปรวันพุธ ไปดูเลย มึงไม่อยู่กับความจริงเนี่ยปัญหาคือมึงไม่รอบรู้ไงพอเวลามึงไม่รอบรู้มึงก็คิดเองเออเองมโนเพ้อพก ร้านขายของอะยอดขายจะดีวันไหนเสาร์อาทิตย์เพราะคนมันหยุดมันมีเวลาช้อปปิ้ง มึงไปดูตามห้างได้เลยมึงเดินเข้าไปถามร้านอะละวันไหนขายดีเสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์วันไหนขายไม่ดีมันจะตอบตรงกันเลยวันพุธ มึงไปถามเลยกูท้าเลยอ้าว นั่นน่ะปัญหาคือมึงไม่รอบรู้กันไงไม่ใช้หลักสัจจะความจริงในการพินิจพิเคราะห์พิจารณา นั่นน่ะโรงหนังวันพุธลดราคาไปดูเลยนะนั่นน่ะมีคนบอกกันน่ะ มึงไปดูได้เลยโรงหนังอ่ะวันพุธลดราคามึงไปดูได้เลยวันพุธจะลดราคาเป็นพิเศษลดถูกกว่าวันอื่นเพราะอะไรคนมันน้อยมึงรู้ไหมเขาทำโปรโมชั่น ในวันที่คนน้อยเพราะอะไร ทำไมถึงกล้าลดราคาได้เยอะขนาดนั้นก็คนมันน้อยไง มึงไปทำวันอื่นคนจะเยอะเหรอ แล้ววันนั้นมันน้อยอยู่แล้วเขาเลยกล้าลดราคาเพื่ออะไรดึงคนให้มามากขึ้น แต่มันจะมามากขึ้นได้ไหมล่ะมันก็มามากขึ้นไม่ได้เพราะเขาไม่มาไง ก็เลยใช้อะไรโปรโมชั่นในการจูงใจ กูนี่ทำการตลาดมาก่อนทำไมกูจะไม่รู้กูจับ KPI กูจับสถิติลูกค้าตลอดเวลากูนั่งดูเลยมอนิเตอร์ตลอดเวลาทุกบริษัทไปเหมือนกันหมด มึงไปตามดูบริษัทใหญ่ๆได้เลยโปรส่วนใหญ่อยู่วันพุธเท่านั้นน่ะ มึงไปดูสตาร์บัคจัดวันพุธแทบจะตลอดอ่ะ วันพุธนี่จัดอีกแล้วจัดอีกแล้วจัดแทบจะทุกพุธด้วยซ้ำกูจะบอกให้ สมัยก่อนกูนี่กินสตาร์บัควันพุธตลอด ยิ่งถ้ามันทำโปรเฮงๆปังๆนะมึงสังเกตมันไม่ทำเสาร์อาทิตย์มึงสังเกตปะล่ะ ทำไมมันเลือกทำเฉพาะวันพุธหรือวันพฤหัสอ่ะมึงไม่รู้ไม่หาเหตุผลหน่อยเหรอ ทำไมไม่เลือกทำโปรวันเสาร์อาทิตย์เพราะอะไรก็คนมันมากมันเลยไม่ทำ ดังนั้นมึงจะแทบไม่เคยเห็นเลยว่าทำไมร้านค้าทั่วไปทำไมไม่ทำโปรวันเสาร์อาทิตย์ก็เพราะมันขายได้อยู่แล้วจะทำทำหาอะไรมันต้องไปทำมาในวันที่ขายไม่ดี เพื่ออะไรเพื่อทำให้ขายดี วันพุธไม่เป็นหาอะไรเท่านั้นแหละวันพุธก็วันพุธนี่แหละไม่เป็นอะไรเท่านั้นแหละ มันเป็นที่ความรู้สึกของพวกมึงมันเป็นช่วงกลางสัปดาห์มึงอาจจะชอบใช้เงินเยอะๆกันช่วงต้นเดือนกับปลายเดือนจริงไหม มึงจะใช้เงินกันเยอะช่วงต้นสัปดาห์กับปลายสัปดาห์จริงไหมเพราะอะไรวันจันทร์ มึงเพิ่งหยุดมาจากวันอาทิตย์ มึงตื่นเช้ามาวันจันทร์มึงไม่อยากทำงานมึงเหนื่อยล้า วันจันทร์แล้วเหรอไม่อยากทำงานเลยห่อเหี่ยวมึงก็จะอะไรใช้เงินเยียวยาจิตใจ พอเวลามึงเยียวยาจิตใจเริ่มดีขึ้นก็กลางสัปดาห์เริ่มทำใจได้ พอเวลาเริ่มใกล้ๆปลายสัปดาห์มึงก็เริ่มดีใจว่าจะใกล้วันศุกร์แล้วมึงก็เลยหาเงินหาทองมาใช้ตอบสนองต่อกิเลสตัณหาเพราะกำลังจะมีความสุข มึงเข้าใจหรือยังเนี่ยเหตุผล ต้นเดือนมึงใช้เงินเยอะเพราะอะไร มึงกำลังเหิมเกิมกับการได้เงินเดือนมาไงมึงก็เลยเลิกใช้เยอะ กลางเดือนทำอะไรเงินมึงเริ่มหมดไง มึงจะเอาเงินที่ไหนมาใช้กลางเดือนมึงก็เลยใช้น้อยลงไงพอเวลาปลายเดือนเงินเดือนออกมึงใช้อีกตอบสนองต่อความต้องการของมึงมึงเป็นอย่างนี้กันทุกวันมึงไม่รู้เหรอ มึงเป็นผู้บริโภคมึงต้องรู้จักตัวมึงเองให้ได้นะไม่งั้นมึงจะไม่มีทางรู้นั่นแหละทำไมร้านขายของก็ถึงหลอกมึงได้ให้มึงเป็นเหยื่อทางการตลาด ซื้ออันนี้ชิ้นหนึ่งราคา50 บาทถ้าซื้อ2ชิ้นเนี่ยแค่70 บาทเองนะถ้าซื้อ3ชิ้นเนี่ยจะตกชิ้นละ40 กว่าบาทเองนะ มึงโดนไปกี่ชิ้น นู่นมึงซื้อนู่น6ชิ้นก็ไปแล้ว จากตอนแรกมึงตั้งใจซื้อชิ้นเดียวมึงกินชิ้นเดียวก็อิ่มแล้วมึงซื้อไปที6ชิ้นนู่น มึงโดนหลอกเพราะอะไรเพราะเจ้าของบริษัทหรือผู้ขายของมึงเนี่ยเขารู้พฤติกรรมมึงแต่ตัวมึงอะโง่ไม่รู้จักพฤติกรรมตัวเอง เพราะอะไรมึงไม่เคยสังเกตตัวเองแต่เจ้าของกิจการเนี่ยเขาสังเกตพฤติกรรมมึงอยู่ตลอดเวลา มึงรู้หรือเปล่า คนจะเอาเงินจากมึงเขาจะสังเกตพฤติกรรมมึงว่าพฤติกรรมการใช้การจ่ายเงินของมึงเป็นยังไง แต่มึงไม่เคยสังเกตตัวเองเลยว่าเวลามึงใช้จ่ายในชีวิตประจำวันมึงใช้จ่ายเงินกันยังไง มึงเลยเสียเงินตลอดเวลาไงเพราะอะไรมึงไม่เคยสังเกตตัวเองว่ามึงใช้เงินยังไง แต่คนอยากได้ตังค์มึงก็จะสังเกตมึงเลยว่าเขาจะเอาเงินจากมึงยังไงมึงมีพฤติกรรมในการจ่ายเงินยังไงมึงจ่ายเงินทุกวันที่เท่าไหร่ รายจ่ายมึงจ่ายวันไหนเงินเดือนมึงออกวันไหนเขารู้พฤติกรรมมึงหมดกูจะบอกให้ มึงน่ะไม่เคยรู้หาอะไรเลย โง่ แถมอวดฉลาดอีกต่างหากว่าตัวเองรู้ ถ้ามึงรู้จริงมึงจะไม่โดนการตลาดหลอกมึงจะไม่โดนบัตรเครดิตหลอกมึงจะไม่โดนโปรโมชั่นหลอกกูจะบอกให้ เหยื่อการตลาดบางทีมึงไม่จำเป็นด้วยซ้ำแต่มึงก็ซื้อ ใช่เปล่าไม่ได้มีความจำเป็นหาอะไรเลยใช้ไปปีนึงยังไม่หมดด้วยซ้ำซื้อมากองไม่ต้องหาอะไรแทนที่จะเอาเงินไปหมุนทำอย่างอื่นแต่มึงก็ซื้อเพราะอะไรโปรโมชั่น ไม่มีเงินมึงก็มานะไปเป็นหนี้สินเพราะเอามาก่อนว่ามันราคาถูกเดี๋ยวซื้อกว่านี้ถูกไม่ได้มึงก็เลยรีบเลยขวนขวายไปเป็นหนี้เป็นสินเอามาก่อนวะเพราะเราใช้เป็นประจำอยู่แล้วยังไงก็ได้ใช้มึงจำไว้คำว่ายังไงก็ได้ใช้นี่แหละทำให้มึงล่มจม มึงยังไม่จำเป็นต้องใช้ตอนนี้มึงไปเอาเงินในอนาคตมารูดซื้อสุดท้ายไปไง วันนี้ลด70วันนี้ลด 20% มึงผ่านไป3 เดือนลด 70% ของต้องใช้เป็นไงล่ะ เรียบร้อยหงายท้อง มึงเสียดายไหมล่ะเสียดายนั่นแหละเขาเรียกว่าเขารู้จักมึงอย่างดีมึงไม่รู้จักตัวเอง นี่แหละปัญหา พวกมึงเนี่ยมันเก่งแต่ดูชาวบ้านไม่เก่งดูตัวเอง อีร้านขายของมันได้เก่งดูชาวบ้านมันก็ไม่เก่งดูตัวมันเหมือนกันแต่มันมีวิธีในการดูมึงเพื่อได้เงินมึงมาแต่มึงอ่ะไม่มีวิธีในการดูตัวเองเพื่อรักษาเงินตัวเองไว้ นี่แหละพวกมึงเลยทุกข์กันแล้วกันอีกช้ำชอกระกำใจกับคำว่าโปรโมชั่น ไอ้คำว่าลดถูกถูกนะถูกนะ มึงเป็นกันทุกคนมึงไม่ต้องกลัวหรอกกูก็เป็น แต่กูรู้จักประมาณรู้จักยับยั้งชั่งใจตั้งแต่กูรู้ธรรมะพระพุทธเจ้าเลยไม่มีใครหลอกกูได้ไง ค่าการตลาดมาหลอกกูไม่ได้อีกแล้วกูไม่สนใจอะไรทั้งนั้นถ้ากูใช้แค่นี้กูก็ใช้แค่นี้ช่างหัวมันจะถูกจะแพงช่างหัวมันแต่กูใช้แค่นี้พอกูไม่ซื้อมากองไว้มันไม่เกิดประโยชน์เอามากองไว้ทำหาอะไรสุดท้ายไม่ได้ใช้ และในหลังจากนั้นลดถูกกว่าเดิมอีก หากสังเกตตัวเองดีๆ นั่นแหละคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเราดูตัวเองซะบ้างสังเกตสังกาตัวเองซะบ้างไม่ใช่มัวแต่ไปสังเกตชาวบ้าน มึงน่ะมันติดนิสัยติดสันดานชอบดูแต่ชาวบ้านไม่เคยดูตัวเอง นั่นแหละเขาเลยหลอกมึงไงเนี่ยหลอกมึงโดนหลอกกันตอนนั้นมึงรู้เปล่าในการวางแผนการตลาดในโต๊ะประชุมเนี่ยเขาวางแผนกันยังไง ลูกค้าส่วนใหญ่ของกลุ่มเราเนี่ยเงินเดือนออกประมาณเท่าไหร่เขาหาข้อมูลมึงหมด Data เนี่ยข้อมูลลูกค้าเนี่ยสำคัญกับองค์กรในการบริหารจัดการพวกมึงกูจะบอกให้ กูนี่เคยประชุมกับเซเว่น เคยร่วมธุรกิจกันสมัยกูเป็นลูกค้ากูเป็นพนักงานประจำมันอ่ะกูเป็นผู้จัดการอ่ะฝ่ายการตลาดอ่ะกูไปประชุมกับเซเว่นอ่ะ CPO เนี่ย กูเคยไปร่วมงานอ่ะเขากูเคยไปประชุมกับเขาทุกอย่างนะเขาโฟกัสที่มึงเลย แล้วใครเป็นภาพรวมเขาดูทุกกลุ่มเลยแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มมีพฤติกรรมเป็นยังไงแล้วเขาขายของแต่ละอย่างเนี่ยเขาเจาะทุกกลุ่มเลยนะมึงกูจะบอกให้ เขาไม่ให้มึงสักคนหนึ่งเนี่ยหลุดจากเขาได้เลย มึงเข้าใจหรือยังทำไมมันถึงโต เพราะเขารู้จักสังเกต มึงซะอีกสิไม่รู้จักสังเกต กูจะบอกนะฉลาดแค่ไหนนะ มึงก็ไม่รอดหรอก เรื่องการทำโปรโมชั่นน่ะมึงไม่มีทางชนะกว่าเขาได้ เพราะเขาออกแบบโปรโมชั่นมาเพื่อล่อซื้อมึง มึงคิดว่าอุ้ยเนี่ยฉันดูละเอียดอันนี้ถูกสุดนี่ถูกสุดใช่มึงคิดว่าอันนั้นไงแต่ความเป็นจริงมันให้มึงซื้อเยอะขึ้น คำถามคือจำเป็นกับมึงไหมไม่ได้จำเป็นแต่มึงซื้อเยอะขึ้น ยากกูบอกให้ ถ้าคำว่าโปรเมื่อไหร่นะมึงไม่มีทางชนะมาหรอกยังไงมันก็ชนะมึง มึงจะไปเอาชนะคนที่มันขายให้มึงได้ยังไง มันสิชนะมึงเสมอเพราะมันได้ตังค์จากมึง มึงจำไว้นะคนในโลกนี้เป็นเหมือนกัน มีคนบอกว่าคนทุกคนในโลกเนี่ยเวลามาเจอกันเนี่ยเจอกันด้วยผลประโยชน์เสมอไม่มีใครในโลกนี้ไม่เจอกันด้วยผลประโยชน์ กูไปฟังเขาพูดมาเขาบอกว่าคนส่วนมากอยู่กันด้วยผลประโยชน์ กูบอกว่าเขาพูดไม่ถูกว่าคนส่วนมากกูจะบอกว่าทุกคนในโลก ไม่ใช่ส่วนมากทุกคนในโลกอยู่กันด้วยผลประโยชน์ ไม่มีใครไม่มีผลประโยชน์กูสอนธรรมะมึงยังมีผลประโยชน์เลย ผลประโยชน์คืออะไรก็กูเห็นประโยชน์จากการที่มึงได้ยินได้ฟังธรรมะพุทธเจ้า กูเห็นประโยชน์ของมึงในการตื่นรู้กูจึงออกมาบอกสอนธรรมะ นี่ก็ประโยชน์ แต่มันอยู่ที่ประโยชน์นั้นมันประโยชน์ส่วนตนหรือประโยชน์ส่วนรวม ประโยชน์เพื่อใคร มันอยู่ที่ว่าประโยชน์อะไร ยังประโยชน์ได้เกิดแก่ตนและผู้อื่นไหมนี่ต่างหากคือประโยชน์ มันประโยชน์เท่านั้นแหละไม่มีใครไม่มีประโยชน์หรอกไม่มีประโยชน์ไม่มาหรอก มึงมาฟังอาจารย์มึงก็เห็นประโยชน์ ใช่ไหมล่ะมึงไม่ได้มาฟังแบบไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์มึงจะฟังทำไมล่ะมึงต้องมีประโยชน์สิ มึงจะคบกับใครจะคุยกับใครจะรู้จักกับใครมันต้องมีเรื่องของประโยชน์มาเกี่ยวข้อง มึงคบกับเขามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์มึงจะคบไม่มีประโยชน์มึงจะคบทำไมอ่ะ มึงคบกับคนของมึงคบกับคนเป็นโจรลักทรัพย์ลักขโมยมึงเห็นว่าไม่มีประโยชน์มึงจะคบไหมมึงก็ไม่คบเพราะอะไรอ่ะก็มันไม่มีประโยชน์มึงจะคบทำไมอ่ะมันมีแต่โทษไม่เกิดประโยชน์ การที่คนได้ยินได้ฟังในธรรมของพระพุทธเจ้าก็เพราะมีประโยชน์ในการได้ยินได้ฟังธรรมแล้วนำไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขชีวิตตัวเองได้เขาจึงมาฟังในคำสอนพระพุทธเจ้าเพราะมันเกิดประโยชน์ต่อชีวิตเขา ดังนั้นกูจึงบอกว่าทุกคนในโลกนี้คบกันรับรู้สิ่งใดต่อกันและกันอยากได้อยากมีสิ่งใดก็ตามนั่นเป็นเพราะประโยชน์ทั้งสิ้น ไม่มีประโยชน์มันไม่ทำหรอก เพราะนั้นอย่าไปว่าเอ้ยมันคบกันเพราะผลประโยชน์มันคบกันเพราะว่ามันมีประโยชน์มาเกี่ยวข้องมึงก็มีประโยชน์เกี่ยวข้องกันเท่านั้น ไม่มีใครไม่มีประโยชน์เกี่ยวข้องแต่ไปอยู่ที่ว่าประโยชน์นั้นเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองไหมประโยชน์นั้นเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ผู้อื่นไหมประโยชน์นั้นเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายไหมตัวนี้ต่างหากคือตัวสำคัญ ต้องอยู่ภายใต้บริบทของคำว่าศีล ศีลห้านะง่ายๆเพราะอะไรมันเป็นเหตุปัจจัยของการไม่เบียดเบียนเดือดร้อนทางกายและวาจาต่อกันและกัน